สวัสดีครับ สวัสดียามบ่ายๆ เนาะ ครับ ดีๆ นะก่อน วันที่ 13 ตุลาคมนะครับ บ่ายวันที่ 13 ตุลาคม 2564 เนาะ ไปเอาผักกูดมาพี่น้อง นี่ผักกูดนะครับ นี่ผักกูด ผักกูดเนี่ยไปผัด ไปแกงหรือไปลวก ไปนึ่งกินได้เบิดเนาะ เฮ็ดเป็นผักหรือกินสดๆ ก็ได้ ผักกินกับลาบกับก้อยได้เบิดนะครับ เก็บป่น นี่ กับผักหนามพี่น้อง
คือกันเด้อ
ผักหนาม
กับผักหนามนี่ สิพาหลานมาปลูก
มันสิเป็นแบบสีแดงกับสีขาวเนาะ
คืองามแท้
พาหลานมาปลูกไว้กินนะครับ กินในครอบครัวนี่ละ ปลูกไว้นำนานี่เนาะ บ่ให้ดินว่างเปล่านะครับ ปลูกไปเรื่อยๆ แนวอย่างได้กิน นี่ คือแนว
เบิ่งในทางใต้อันนี้มันมีแต่หลายๆ อ่ะ
มาอีหล่ามา มาปลูกพี่บัดนี้เฮา นี่หม่องพ่อใหญ่เตรียมมา มา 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 มา
อันกะพ่อใหญ่แบบปลูกอะ ให้มันได้กินเร็วเนาะ เนาะ
อ๋อ โอ้โห เขาง่ายมึงเนี่ย พ่อใหญ่สับตายเลย โอ้ย
พ่อใหญ่แล้วแห้งขี้กระเดือน
เออ ขี้กระเดือน
แล้วจะเอาไปให้ปลา
เอาจับเอาดีๆ
ร้านกาจับดีนะ ไปเลย ขึ้นมาลงมือซะ
ไปเว้านี่นะ ให้ปลาก็ให้ปลากินเป็นอาหารเนาะ
ก็แม่นแหละเนาะ
บำรุงปลาตัวหั้น ให้บำรุงปลาตัวหั้น
พ่อแม่พี่น้องกะ
โอ้ ไปที
กะสิเฮ็ด
นี่มา เอามาปลูกช่วยพ่อใหญ่นี่
ไปเรื่อยๆ เนาะ จั่งได้กินเร็ว เห็นปะ เออ แม่น
นี่ตัวหนึ่งนี่นะ เอา หลายขี้เดือนพี่น้อง
เออ แม่น
ดินมันเริ่มสมบูรณ์แล้วเนาะ เพราะว่าเฮาบ่ได้ใส่ปุ๋ยใส่สารเคมีนะครับ เพราะว่านี่มันซากหญ้าใบหญ้าซุมนี้เนาะ เฮาเกี่ยวแล้วหรือเฮานี่แหละว่าทับถมไปนี่นะครับ
แม่น อันเฮาก็เฮ็ดบ่ได้ตามธรรมชาติเลยค่ะพ่อแม่พี่น้อง ปลูกได้อยู่นะ
ตอนนี้สิถมอยู่นี่
เออ แม่น
บ่ ถมยามัน เดี๋ยวมันก็นี่เองมัน
บ่
เอาไว้ มันเป็นฝุ่น
บ่ เออกะ พ่อ
มันบ่ฮ้อนบ่
พ่
มันบ่ฮ้อน
พ่อบอยกะแล้วก็มากินข้าวอยู่แถวเถียงนี่ล่ะ แล้วก็นั่งกินข้าวเซ้ยยิ้มพร้อม
นี่
บ่ บ่อยาก
ปลูกทั้งพุ่นบัดนี้ เลาะคลองมะ เลาะน้ำ
เลาะน้ำบ่ บ่พ่อใหญ่
เออ อีหล่าขนไม้พ่อใหญ่เด้อ
ขนหยัง
ขนอันนี้
สีดำ
Oh my god.
เออ สีดำล่ะ ผักกูด
โซ่แน่
สีดำ พ่อใหญ่สิปลูก
โอ้ ไปพุ่น ไปนำพ่อใหญ่ ไปเร็ว เออ เอาไปเลย ไป ไป
ผงไว้นั่นละ
พี่น้องเนาะ เฮาก็สิเฮ็ดไปเรื่อยๆ จนกว่ามันสิแบบหยังได้เนาะ หลังตีนก็
ล้างดุแท้
ต้นนี้คือบัง
นี่ไปเฮ็ดมันต้น อย่าไปลกมันได้
บ่ได้ลก
ต้นหว้าได้หั่นได้
เอาออก อันเอาออกซื่อๆ เอา
หว้า ต้นหว้า
นี่นะ
เดี๋ยวหลานไปเอามาให้อีกก็เด้อ พ่อใหญ่เด้อ
พ่อใหญ่ต้นหยังนี่นะ
ขอนแคน
ขอนแคน
อันนี้ก็คือต้นอิหยังวะ
บักฮุ่ง
มันสำปะหลัง
บ้า ไปเฮียนจักอยู่เด้ มันสำปะหลังแล้วพี่น้องเนาะ อันนี้ก็คืออิหยังวะ ลืมแล้ว
ดอกดาวเรือง
ดอกดาวเรือง ต้นนี้คือดอกดาวเรืองคือกัน แต่ว่ามันสิมีดอกไม้อิหยัง หอยเชอรี่อิหยังประมาณนี้ค่ะ มีปลาหอยอิหยังประมาณนี้ ตัวที่แบบมันอยู่ไปตามมันเนาะ ปลาก็ได้ ขี้กระเดินหรือเปล่า เฮ้ย ขี้กระโดน ขี้กระโดน ขี้กระโดน
ซูมเข้าไปเบิ่ง
อัน เฮามาหาขี้กระเดือนไปให้ปลากินน้ำหั่น มันก็สิตกเบ็ดอยู่บ่ ว่าไง ตกเบ็ดอยู่ เป็นหยังคือบ่ตก
บ่ทันอยากกินเนาะ บางหันนี่ก็ตกไปแล้ว เดี๋ยวตกไปเฮ็ดหยังอีก เอ้า อย่าหัวบังกล้องอีพี่
ขนไปทางพุ่นเด้อ บัดนี้เด้อ เนาะ นี่บ่เข็ม
ฮะ
ขนไปทางพุ่นบัดนี้
ไปปลูกถั่วแล้วบ่พ่อใหญ่ โอ้ย หัวนั่นน่ะ
พ่อใหญ่ เดี๋ยวหาคนอีกก่อนเด้อ
6
เดี๋ยวมาใส่ดีกว่า เอาอีกก็ได้ นี่ก้านจองก็มาปลูกไว้เกิดแล้วติดแล้วนะครับ
วิว
อันพ่อแม่พี่น้องเอ๋ย
กำลัง เดี๋ยวลงมาพี่ลูก
อัน
มึงดอ
วิวงามแฮง
เดี๋ยวลงมาพี่
เอาหยัง
วิวถ่ายรูปนั่นอะ
อันพ่อคอยการเล่นเกมพ่อคอยน่ะ
<laughs>
คอยที่คอยโหลดมาแล้วกันเล่นไปมา ผ่านแล้วนี้
คิม
ฮะ
เอาพังน้ำมาให้พ่อใหญ่เนี่ยไป
โอเคโอเค กินยังไม่ได้บ่
สีดำ
สีขาวนั่นละพังน้ำ ไส้กับลายเว้ยแถวนี้
7 นาทีแล้ว
มาพักอ่านก็ได้พอแล้วเนี่ย
ไปไปไป ไก่
โอ้ my god
ได้แล้ววันนี้ คิม
ได้ยัง
ได้แล้วบ่คิม
เอาสองอันบ่
เบิ่งผุนเพิ่นขุดอยู่พุ่น
เอามาโลดเท่าไรก็ได้
ใส่ให้เบิ่งนำแหน่ ได้
นี่เด้พ่อแม่พี่น้อง
ใช่เบิ่งเบิ่งเบิ่ง น้องขิม มันเป็นหนามเด้ เบิ่งปะปะปะ ปะตอนดู สิให้อัน
เอามาให้
นี่
ปลูก
อะ มันเป็นหนาม
ล้างตีนพอดีเลยอีสานพอดีตีน
มีจอกแหน่นำ แหน่แหน่แหน่ จอกแหน่
อันท่องก็มีแต่ใหม่เนาะ
มาเหยียบให้เนาะ
ไม่เหยียบป่าเหยียบได้ลูก หาเรือมาพายแถวนี้ เล่นน้ำได้แล้ว
ถอยไปถอยไปบ้าน
โอเค
ลงมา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 
ตายไปทางฝุ่นนั่นไง
ถ่ายไปแล้ววิวแบบงาม
ตายไปเพิ่นเห็นมัน
น่ะอันนั้นมึง
ปลาเห็นอันน้ำ ก็ปลา
ผาแยงฟ้าฟ้ามองเลี้ยงเหมาะมองเลี้ยงหอย เนาะ อันกันตะข่ายเป็นหนองสาใหญ่
อันคอยสิบอกนะว่ามีหอยเชอรี่มันเป็นสีชมพูเด้อ
ไปไปไป
ไข่หอยเชอรี่
บัด
นี่ต้น
ขึ้นไปขึ้นไป
ผักชูรสมันบอกพ่อใหญ่ นี่นี่นี่ จอกแหน แล้วก็
ดอกไม้
มีหมักหอยด้วยเห็นไหม
มีบักหอยทางในอะพ่อแม่พี่น้อง
บังไว้ก่อน
มันก็สิแบบเป็นสีทองเนาะลงน้ำหน่อยนึงก็มันสิแบบเป็นสีเงินหรือว่าสีทอง สีเงิน นะพ่อแม่พี่น้อง
จอกแหน
เป็นสีเงินบ่
ต้นเข้าไปบ้านอันนั้นนะพ่อใหญ่ไปวัดนะไปจังหวะ ไปเล่น ไปเห็นจอกแหนตัวนี้แหละพ่อใหญ่ นี่ สะหน่อย มีหมักหอยปลาอย่างหลายๆอย่าง
ไปแล้ว น่ะ พ่อแม่พี่น้อง
หญ้าเนี่ยบ่ต้องย่านมาเป็นหกนะครับบ่เป็นหยัง เดี๋ยวมันก็
แต่ว่าต้องซับให้มันตายเขาสามารถสิแย่งมันอีก
อันนี้ขึ้นคุ้ม นี่ขึ้นคุ้มมันก็อยู่ได้นะครับเนาะ รับหญ้าบ่ต้องห่วงว่ามันสิ หญ้ามันหกเนาะ หญ้านี่เป็นปุ๋ยสันดีนะครับ
<laughs> เป็นปุ๋ยหมักบ่
ง่ายฮัลโหล
เบิ่งวิวจากหม้องนี้ก็งามงาม
สามารถมา วัดสิบ
นี่ ใช่
แบบ
อุ้ยแบบสวย
อะไรเป็น
งาม
อันนี้ก็คือต้นกล้วย
ต้นกล้วย
กล้วยหอมกล้วยหอมทอง
กล้วยหอมทอง
นี่ก็
ไปพายไปดูแล้วยังเบิ่งหุงเนี่ย
คือแบบ หอมพอเด้อ
อันนี้นะมักดอกกระเจียว อุ้ยหมักฮวง
หนังหูหรือจะหา หนอ
หน่วยห้าวหยังนี่ อันนี้ต้นอีหยังนี่พ่อใหญ่ทุเรียนบ่
มาทาง
อันนี้ต้นทุเรียน
พ่
กะสิไปเบิ่งคอกเป็ดก่อน
จะไป มา มา มา
นี่ก็คือเป็ด เป็ดในคอก ไป นู่น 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 โอ้ย โอ้ย ถือด้ามเสียม
เบิ่งก่อน ปลูกง่ายๆ นะครับ ปลูกผักกินนี่ บ่ต้องหาหยังมาฮองดอก เดี๋ยวเพิ่นก็เป็น คุณเป็นอันนี้เองเพิ่น ครับ ธรรมชาติเนาะ ธรรมชาติสร้างทุกอย่างด้วยตัวของมันเองครับ อาหารพืช
เฮ้ย ต้นหยังนะ มะพร้าวน้ำหอมบ่ โอ้ ต้นมะพร้าวน้ำหอมใบสีเหลือง
น่าจะบอกข้าวน้ำหอม หาพอกันเด้อ
อย่างงามเลยต้นไม้ อันนี้คืออ่างเลี้ยงหอย อ่างเลี้ยง
เอามา พยายามสิสรุป
ปลา เอาไป
อันนี้เนาะครับเนาะ อันนี้ก็ปลูกผักหนามเลาะฝั่งทางนี้เนาะ เต็มไปแล้วครับ นี่เลาะมานี่ปลูกเต็ม แล้วก็สิขยายไปเรื่อยๆ เนาะ บัดนั้น นี่ก็ยังเหลือนะครับ นี่ที่ปลูกเลาะขอบหนองไว้พุ่นเนาะนะครับ
กินมันแก้ว
สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบคลิปไปเพียงแค่นี้เนาะครับเนาะ เดี๋ยวพ้อกันใหม่คลิปหน้า สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ